สาวอยู่ลองมาแชร์แล้วจ้ะเพื่อนจ้าวันนี้ช่วงสาวอยู่พาลองนะจ๊ะสาวอยู่พาเพื่อนไปรับประทานอาหารนะคะ เป็นสุกี้แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะเพื่อนจ๋าสาวอยู่ไปทานบ่อยๆค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปทานแล้วเจอเมนูอย่างนี้นะคะ เมนูเนื้อออสเพื่อนๆจ๋าสาวอยู่บอกเลยว่าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้เข้าไปรับประทานนะคะ สาวอยู่แนะนำเลยค่ะว่าต้องไปลองค่ะ เพราะว่าเมนูเนื้อออสของเขานะคะน่ารับประทานมากๆเพื่อนจ๋าสาวอยู่ไปทานบ่อยมากๆ ในช่วงที่เขามีปรับเมนูเนื้อออสเข้ามานะ ก็จะไปอยู่เนืองๆค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ไปทุกวันไม่ไหวเนาะเพราะว่า ต่อหัวก็อยู่ที่เกือบๆสามร้อยค่ะเพื่อนๆสองร้อยกว่า รวมน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำ refill ทานได้ตลอดนะคะ ก็คืออยู่ในราคานี้เพื่อนๆบอกเลยค่ะว่าสายเนื้อต้องไปลองนะคะเพื่อนสายุสั่งเนื้อออสทั้งหมดถาดใหญ่อยู่ที่ประมาณน่าจะหกถาดได้ค่ะ แล้วก็อย่างอื่นๆนะคะ ก็คละเคล้ากันมาประมาณ สองสาม ถาดเล็กค่ะเพื่อนๆแต่เลยประเด็นที่เรามาทานคือทานเนื้อออสก็เลยจะสั่งเนื้อออสเยอะหน่อย อร่อยมากๆเพื่อนๆต้องไปลองนะคะ เด็กๆก็ชอบใจมากๆ เดี๋ยวนี้กลายเป็นประเพณีแล้วค่ะว่าก่อนทานอาหารเราจะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆจะรู้ดีคุณพ่อเขาก็รู้ดีค่ะ เมื่อก่อนนะคะ คุณพ่อเขาจะห้ามตลอดค่ะ เพราะว่าไม่ได้อยากให้แบบเราถ่ายอะไรแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือในเมื่อห้ามไม่ได้เนาะถึงเขาจะไม่สนับสนุนแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าห้ามนะ ไม่ห้ามแต่อย่าให้รอนานนะจ๊ะ ครั้งหน้าสาวจะพาไปทานอะไร ติดตามด้วยนะจ๊ะ